สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็มาพบกับช่อง punnalife อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ โอเค วันนี้นะครับก็จะเป็นการแนะนำนะครับขั้นตอนในการ จ่าย เขาเรียกว่าอะไร จ่ายหนี้นะ จ่ายหนี้ของ Bolt นะครับ มาดูกันว่าเราจะ มีขั้นตอนยังไงบ้างนะครับ หลังจากที่เราเข้าโปรแกรมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าต้องการดูว่ารายได้ของเรานะครับ ที่ติดลบอยู่นะครับ ตอนนี้ที่จะต้องจ่าย Bolt นะครับ เท่าไหร่นะครับ ไปที่ในส่วนของรายได้ครับ รายได้เสร็จปุ๊บอ่ะมันก็จะมีจำนวนยอดเงินนะครับ ที่เราได้ในสัปดาห์นี้นะครับ ที่เห็นตอนนี้ก็คือ ห้าร้อยแปดสิบห้าจุดสองเจ็ด บาทนะครับ คลิกเข้าไปปุ๊บนะครับ ในยอดนะครับ มันก็จะมีรายได้ที่เราได้ในประจำสัปดาห์นะครับ แล้วก็ค่าคอมมิชชั่นที่ทาง Bolt เขาหักไปนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างครับ ก็จะเป็นยอดคงเหลือที่สามารถ ก็คือ ให้ติดลบได้นะครับ คงเหลือที่ เราจะต้องจ่ายนะครับทาง Bolt ไปนะครับอ่ะถ้าตรงนี้คือผมติดลบอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทจุดห้าห้า สตางค์นะครับ ผมสามารถที่จะไม่จ่ายได้นะครับ ก็คือสามารถติดลบได้อีก สี่ร้อยเจ็ดสิบจุดสี่ห้า สตางค์นะครับอ่ะเดี๋ยวคลิกเข้าไปปุ๊บ นะครับ เนี่ยฮะมันก็จะขึ้นโชว์ยอดที่เรา เราติดลบอยู่นะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดห้าห้า สตางค์นะครับ อ่า มันจะมียอดเนาะ สี่ร้อยเจ็ดสิบจุดสี่ห้า นะครับ คือยอดที่คงเหลือก่อนที่คุณจะโดนอ่าอะไรนะยอดคงเหลือก่อนที่คุณจะไม่สามารถรับการเดินทางได้นะครับ จะต้องจ่ายหนี้อ่านี่แหละที่คำว่าจ่ายหนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเรา ใช้จนหมด สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทเนี่ย แล้วเราไม่จ่ายนะครับ ในระบบก็จะโดนบล็อกไปนะครับ บล็อกไม่ให้รับงานนะครับ เราจะต้องจ่ายหนี้ตัวนี้ก่อนนะครับ ถึงจะสามารถถึงจะสามารถวิ่งรับงานได้นะครับ อ่า เดี๋ยวเขาจะมีคำอธิบายลงมาต่อนะครับ หลังจากหลังจากที่ชำระเรียบร้อยแล้วนะครับจะอาจจะมีการล่าช้าสูงสุด สิบสอง ชั่วโมง จนกว่ายอดเงินจะปรากฏคงเหลือนะครับอ่าโอเค เดี๋ยวเราจะไปจ่ายหนี้กันนะครับ โดยกดคำว่าจ่ายหนี้ นะครับ ระบบก็จะแนะนำไปที่ขั้นตอนนะครับ แล้วก็ไปที่แบงค์ แบงค์ของของ Bolt เขานะครับ เราก็กด บันทึกหมายเลขนะครับ บันทึกหมายเลขบัญชีนะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมอาจจะหายไว้นะครับ เป็นของ Citibank นะครับ เป็นของ Citibank นะครับ ก็ตึ๊ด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 อ่ะชื่อตามนี้นะครับ Bolt Support Service Thailand นะครับ Account Number นี้นี้นะครับ ชื่อธนาคาร Citibank นะครับ อ่ะ เรา Copy เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ เราก็เข้าแอป อ่าเขาเรียกว่าอะไร แอปค่าใช้จ่ายของเรานะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมก็จะจ่ายเลยนะ ปุ๊บ อ่ะ ผมไปที่โอนเงิน อ่ะ ผมไปที่โอนเงินของแบงค์นะครับ อันนี้ผมอาจจะไม่ได้ไม่ได้โชว์ให้แสดงหน้าจอให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับ อ่า โอนเงิน เลือก Citibank Citibank อยู่ไหน Citibank อ่ะ Citibank แล้วก็ใส่หมายเลขบัญชีไปนะครับ อ่ะจำนวนเงินผมขอไปดูอีกรอบหนึ่งครับนะครับ ผมจ่ายไปที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดห้าห้า สตางค์เนาะ โอเค หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดห้าห้า สตางค์ เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ อ่ะ ตรวจสอบ รายชื่อบัญชี อ่า เป็น Bolt Support Service นะครับ นะครับจำนวนยอดเงินนี้นะครับ ยืนยัน ปุ๊บ นะครับ เรียบร้อยนะครับ เราก็จ่ายค่าดำเนินการเรียบร้อยนะนะครับ อ่ะ ทีนี้ผมจะต้องไปที่ Bolt Support ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะครับ ค่ารายได้ อ่ะ นะฮะ ยอดคงค้างยังคงอยู่นะครับ เขาบอกว่าต้องดำเนินการอีก สิบสอง ชั่วโมง ตอนนี้เวลา หกโมงสิบเจ็ด นาทีนะครับ ถ้าอีก สิบสอง ชั่วโมงก็น่าจะ หกโมงเย็นวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งว่า ยอดที่เราจ่ายไปณตอน หกโมงเช้านะครับ จะโดนหักหนี้ไหมนะครับ จะโดนลดหนี้ไหมนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดห้าห้า สตางค์ เดี๋ยวยังไงมาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงมาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งครับ ว่ายอดที่เราจ่ายไปเรียบร้อย หรือว่าหนี้ที่เราจ่ายไปนี้เป็นค่าเป็นศูนย์ไหมนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งครับผม ไปกันเลยปุ๊บโอเคครับทุกคน หลังจากที่เราเอ่อก็คือจ่ายหนี้นะครับ ให้โบไปแล้วนะครับ เมื่อช่วงหกโมง หกโมงกว่าๆนะครับ ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้เวลา เก้าโมงสี่สิบหก นะครับ ก็ไปดูกันครับ status นะครับ ที่เราจ่ายไปแล้วนะครับนะฮะเมื่อเช้าผมมีวิ่งไปหนึ่งรอบนะครับทำให้เราติดคงค้างของโบอยู่ สิบสองจุดหกศูนย์ นะครับ ยอดที่เราจ่ายไปเมื่อเช้านะครับ ก็คือ หนึ่งร้อย เอ่อ หนึ่งร้อย เท่าไหร่นะ ประมาณ หนึ่งร้อย กว่าบาทนะครับ ก็ตอนนี้เวลา เก้าโมงนะครับ ทาง Bolt เขาก็เคลียร์ค่านะครับ ก็คือเคลียร์หนี้ให้เราเรียบร้อยนะครับ เราก็จะเหลือ เหลือที่เราสามารถที่จะรับส่งลูกค้าแล้วก็ ยังติดลบได้อยู่นะครับ ก็จะกลายเป็นลบ ห้าร้อยแปดสิบเจ็ดจุดสี่ บาทนะครับ ตอนนี้ผมลบอยู่ที่ สิบสองจุดหกศูนย์ นะครับ ก็ไม่นานนะ ประมาณประมาณ สาม ชั่วโมงนะครับ สองถึงสาม ชั่วโมงก็มีเจ้าหน้าที่นะครับ เคลียร์ค่าให้เรียบร้อยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับผม คลิปนี้ก็สั้นๆนะฮะ เกี่ยวกับการจ่ายหนี้ของ Bolt นะครับ ก็ขั้นตอนทำยังไงบ้างนะครับ ก็ตามในคลิปเลยนะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ คลิปนี้สั้นๆนะฮะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้า ยังไง อี พี หน้ายังไงเดี๋ยวมาทำให้ดูกันนะครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ